สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำ standard ของ Super ทู นะฮะ ก็คือก็ไม่มีอะไรมาก อย่างที่ผมบอกไปว่า นี่เป็นแค่แนวทางการแต่งนะครับ ที่เหลือก็ไปปรับปรุงตามความเหมาะสมนะฮะ ของเพื่อนๆนะครับ ก็โอเค เริ่มกัน อันดับแรก อันนี้ <coughs> เราจะมาทำการประกอบโครงพร้อมขึ้นล้อแล้วก็เซตเฟืองนะฮะ อันนี้เราจะใช้น็อตประมาณน่าจะ สิบ มิลนะ ลอยขึ้นไปที่รูนะ รูตูด แล้วก็ทำการใส่แหวนข้างบนอีกทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยกันคลายนะฮะ แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ถามว่าอันนี้คืออะไร เราจะมาทำ อ่า ไอตัวเซตเฟืองเนี่ยแหละฮะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมใส่ลูกปืนล้อ แล้วก็ใส่ล้อนะครับ วันนี้เราจะใช้ล้อออฟนะฮะ ล้อออฟก็คือด้านหลังมันจะแกนยืดนั่นเอง อันนี้ใส่ด้วยอะไรก่อน ใส่ด้วยลูกปืนล้อนะครับ หรือว่าลูกปืนโลก็ได้นะฮะ ย้ำเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็บูทโรลเลอร์ ใส่เฟืองนะครับ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีส่วนขยับแค่นิดเดียวนะฮะ ก็คือจะช่วยดันไว้ นิดหนึ่งนะฮะ โอเค ใส่ล้อต่อเลย เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ เฟืองจะเซตประมาณนี้นะฮะ จุดตรงนี้ไม่มีอะไรใหม่ การใส่ล้อก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใส่แหวนรองโลนะฮะ แล้วก็ลูกปืนนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันใส่เหมือนเดิมนะฮะ ใครเป็นคน ใครที่ดูคลิปผมก็จะรู้นะครับว่าตรงนี้มันใส่ไม่ยากนะฮะ ใส่เหมือนเดิมเลย ทั้งของ เอ อาร์ เอ อาร์ แล้วก็ เอฟ เอฟ เอ็ม นะฮะ แหวนรองโลกับตัวล้อ โอเค สเต็ปต่อไปก็คือเราจะมาประกอบใส่ สะพานไฟแล้วก็เซต ใส่ตัว part ปกตินะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการขึ้น โครง standard Super ทู นะฮะ อันนี้เป็นส่วนของการขึ้นล้อประกอบชุด part นะครับ แล้วก็ค้ำเฟืองนะฮะ ก็คือจุดไหนที่ผมไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนั่นหมายความว่า มันประกอบเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ก็เลยไม่ต้องไม่ได้มีอะไรเด่นมากมาย มันก็เลยไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ก็ประกอบ Super ทู ปกตินี่แหละฮะ จะต่างกันจุดจุดอธิบายก็คือจะเป็นตัว ค้ำเฟืองเนี่ยแหละ จุดนี้นะครับ ไอเสานี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไว้สำหรับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า คล้ายๆว่าเหมือนมันช่วยช่วยค้ำระหว่างลูกปืนกับตัวบูทนะฮะ ไม่ให้มัน ไอ ไอนี่เยอะนะครับ โยกเยอะนะฮะ ซึ่ง อ่าลูกปืนล้อนี่ มันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะหาว่ามันติดหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าติดกันเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าแม่เหล็กดูดกันทำให้ตัว อะไรนะฮะ ตัวแม่เหล็กมันมีความเสื่อมนะครับ อาจทำให้พลังขับเคลื่อนหรือว่าตัวมอเตอร์มันอ่อนลงได้นะฮะ นี่เป็นข้อห้ามเลยว่าห้ามเอาตัวแม่เหล็กมาดูดกันนะฮะ ตัวน็อตตัวอะไรให้อยู่ห่างกับตัวมอเตอร์ไว้เลยนะครับ สังเกตไหมว่าตัวเคสมอเตอร์ส่วนใหญ่มอเตอร์มันจะลอยนะฮะ มอเตอร์จะไม่ติดกัน โอเคสำหรับคลิปการประกอบ Super ทู Standard ตอนแรกก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ